เป็นอะไรมาคะ
วันนี้มาตรวจ จริง ๆ หมอนัดพรุ่งนี้ อาทิตย์นี้ปวดศีรษะตลอด นอนพักแล้วก็ไม่หาย รู้สึกเหมือนขาจะบวม
งั้นหนูขอตรวจหน่อยนะคะ คุณแม่ช่วยนอนหน่อยค่ะ
คุณแม่รอสักครู่นะคะ ขอวัดไข้หน่อยนะคะ ขออนุญาตตรวจขานะคะ
ความดันโลหิตสูงนะคะ วัดได้ 170 100 ไม่มีไข้ ชีพจรอัตราการหายใจปกติดีค่ะ ขาบวมทั้งสองข้างถึงน่องเลยนะคะ ขออนุญาตตรวจครรภ์หน่อยนะคะ ระดับยอดมดลูก 22 เซนติเมตร ท่าเด็กปกติดีค่ะ เสียงหัวใจลูกปกติฟังได้ 144 ครั้งต่อนาที
คุณพยาบาลคะ เมื่อเช้านี้มีเลือดออกทางช่องคลอด ชุ่มผ้าอนามัยเปลี่ยนมา2 ครั้งแล้วค่ะ ปวดท้องด้วยค่ะ
ขอคุณแม่ขึ้นเตียงขอตรวจหน่อยนะ หมอคะท้องแข็งมากเลย interval 3 นาที duration 55 วิ severity +4
ปวดท้องมากเลยค่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้
หมอคะ fetal heart sound drop นะคะ ฟังได้ 112 ครั้งต่อนาที
ค่ะได้ค่ะ มี bladder ring นะคะเดี๋ยวส่งอัลตราซาวด์ด่วนเลยนะคะ
คนไข้คะ เดี๋ยวขอตรวจสัญญาณชีพหลังผ่าตัดหน่อยนะคะ ความดันโลหิตวัดได้ 90 60 ไม่มีไข้ ชีพจร 100 ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจ 22 ครั้งต่อนาที หมอคะ ตั้งแต่เช้าคนไข้เปลี่ยนผ้าอนามัยไป4 ผืนแล้วนะคะ ตรวจท้องหน่อยนะคะ คำมดลูกไม่เจอเลย แต่แผลดีนะคะ ไม่มีซึม
ค่ะค่ะเดี๋ยวหมอจะสั่งทรีทเมนต์นะคะ